วันนี้ครับก็ลองไปใส่ปลาไหลดูครับ ช่วงฤดูหนาวเข้ามาแล้วครับ วันนี้ครับ ก็เจอหมายเด็ดครับพี่น้องครับ น้ำไม่เคยออกจากบ่อครับ นี่ครับใบไม้เยอะนะครับ แล้วก็น้ำดำเลยครับ ว่าจะมีปลาไหลหรือเปล่าครับ วันนี้พร้อมนะครับ เหยื่อผมก็เป็นหอยเชอรี่ครับ กับไข่ไก่ครับพี่น้องครับ เห็นวันนี้นะครับ ลมมาวันแรกครับ ผมจะลองใส่ปลาไหลดูครับว่าจะเข้าดีไหมครับพี่น้องครับ เหยื่อก็จะเป็นหอยเชอรี่ครับ หาง่ายตามธรรมชาติครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ ก็จะใส่ในตุ้มใส่ปลาไหลครับพี่น้องครับ ใส่ตามทุ่งนาครับ บรรยากาศตามท้องทุ่งนาครับ ภาคอีสานของเรานะครับ ก็หลังจากเสร็จจากนาครับ ก็หากินตามธรรมชาติครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับ อาหารตามธรรมชาติอร่อยครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปซื้อหาตามตลาดครับพี่น้องครับ หาแหล่งตามธรรมชาติที่มีนะครับ นี่ครับก็หมายครับบ่อน้ำครับ ดูน้ำเต็มบ่อแล้วครับวันนี้ครับ เห็นลมมาพัดมาเย็นครับพี่น้องครับ ก็จะมาลองใส่ปลาไหลดูครับ ตุ้มใส่ปลาไหลครับพี่น้องครับ ก็เหยื่อก็จะมีหอยเชอรี่ครับที่ผมทุบไปแล้วนะครับ แล้วก็ไข่ไก่เดี๋ยวผมจะตีคนๆแล้วก็ใส่ผสมกันครับพี่น้องครับ ดูว่าเริ่มต้นฤดูหนาวลมพัดมา จะได้ไหมครับ จะเข้าดีไหมครับ ต้องลองดูครับพี่น้องครับ คาดว่าน่าจะมีไซส์ใหญ่ครับพี่น้องครับบ่อนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะใส่เป็นมุมเลยครับ ตามมุมเลยครับพี่น้องครับ ก็ลองดูนะครับครับผมก็ทุบมาแล้วครับ ก็ใส่ในนี้เลยครับ นี่ครับก็ดี นี่นะครับ แล้วก็ไข่ครับพี่น้อง ผมตีงี้เลย ง่ายๆครับพี่น้อง เทไป นี่มานี้ ก็ทำงี้นะพี่น้อง ให้มันส่งกลิ่นหอมหวนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาใบไม้นะครับมาปิดนะครับ แล้วก็ผูกหลักครับ เวลามันเข้ามันจะไม่ดิ้นออกครับพี่น้องครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องไอ้ตุ้มนี้ล้มครับพี่น้อง นี่นะครับ ตุ้มที่สี่นะครับ ก็ใส่ทางเข้าหันหาสระครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวเอาไม้มาปักครับ เพื่อไม่ให้มันล้มครับพี่น้อง ก็ใส่หอยไป จะล้มแล้ว เนี่ยก่อน ใส่ ไข่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ง่ายๆครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายแล้ว มีเขียดอยู่หนึ่งตัวครับพี่น้องใส่ ไปเลย นี่ นี่ครับก็ใส่เสร็จแล้วครับก็ รอมาเก็บตอนเช้าครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันว่า จะเข้าดีไหมครับช่วงต้น ฤดูหนาวครับลมหนาวมาแล้วครับก็จะเข้าดีไหม ปลาไหลครับ นี่ครับ ครับก็ไปยก ตุ้มปลาไหลครับพี่น้องครับวันนี้ครับตอนเช้าครับหลังจากที่ใส่ไว้เมื่อตอนเย็นเมื่อวานครับพี่น้องครับ ดูหลังนี้ จะมานะพี่น้องครับ โอ้ มาแล้วน้องครับหนึ่งตัวครับ นี่ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับไซส์ใหญ่ครับ โอ้ไม่มีแต้มครับ ปลดเชือกออกก่อนลุ้นกันครับพี่น้องครับ ไม่มี ถือว่าโอเคครับ สำหรับเหยื่อตัวนี้ครับก็ลองใส่ดูนะครับต้นฤดูหนาวครับพี่น้องครับ หมายนี้ก็โอเคครับ ได้ไซส์ใหญ่สวยครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็ได้พอกินครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ